หมูสับผัดไข่เมนูทำง่ายถูกใจทั้งบ้าน ราดข้าวสวยร้อนๆบอกเลยฟินมาก มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางใส่น้ำมันลงไป รอจนน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปผัดจนเหลืองหอม จากนั้นใส่หมูสับลงไปนะคะ ผัดพอจนหมูเริ่มสุก ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ พริกไทย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ผัดให้เข้ากันดี แบ่งครึ่งกระทะนะคะ ใส่ไข่ลงไป ตรงนี้ให้ขยี้ไข่ให้ไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงแตกนะคะ รอจนไข่สุกดีก็ผัดให้เข้ากันเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ราดบนข้าวสวยร้อนๆนะคะ โรยด้วยต้นหอมเพิ่มความสวยงาม เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ไหนใครชอบเมนูหมูสับเหมือนแป้งบ้างนะคะ เอาจริงๆเมนูแบบนี้กินกี่ทีก็ไม่เบื่อ ทำก็ง่ายถูกใจสุดๆ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ